นะครับ ไอ้ถึงยานี่คือการก่อน
ยาคือมันได้น้อยไง
อ๋อ
นะ ชิ้นละกี่บาทให้ทาย
ทีละยี่สิบ สิบห้าบาท
เพิ่งขึ้นนะแต่ก่อนแต่ว่ามันไม่ไหวนะ
อันนี้คือจะปะหน้าทิ้งไว้ไม่ได้เพราะว่าต้องปะไป
ที่นี่จะไม่
อย่างเดียวนะครับ ไอ้ถึงยานี่คือการก่อน
ยาคือมันได้น้อยไง
อ๋อ
หน้าหนึ่งมันได้น้อยบางทีเขาขยายขยาย
โอ้นี่คือเทคนิคนะ ผมไม่รู้ผมทอดผมก็ทอดแล้วก็รอ
อันนี้สูตรนี่
ทอดแช่ไม่ได้
ไม่ตายตัว
สูตรไม่ตายตัว
บอก
หน่อไม้นี่กี่ปีแล้วครับพี่
หมายถึงทำ
สูตรนี่กี่ปีใช่
สี่สิบสี่ปี
ทำมาเนี่ยสี่สิบกว่าปีแล้ว
ตั้งแต่สองศูนย์อะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์กับป้าก็ได้
ต้นต้นของเลย
ได้
ต้นกำเนิด
ต้น
จะบอกไปนั่น เออยังไม่ได้เนาะ
ที่นี่ไม่เหม็น
ครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์
เพราะปกติเต้าหู้มันจะเหม็นเหี่ยวเป็นก้าง